สื่อนอกรายงานสร้างความฮือฮาในวงการทหารโลก หลังจากไทยเปิดเผยการใช้งานระบบ C4ISR อย่างเป็นทางการในการปฏิบัติการทางทหารชายแดนตะวันออกจนสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจนเหนือกัมพูชาระบบ C4ISR หรือ Command Control Communications Computers Intelligence Surveillance and Reconnaissance คือเทคโนโลยีที่รวมเอาความสามารถด้านการบังคับบัญชาการควบคุมการสื่อสารระบบคอมพิวเตอร์ข่าวกรองการลาดตระเวนและการสอดแนมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างความได้เปรียบในทุกมิติของการรบ ซึ่งเป็นระบบที่ประเทศชั้นนำด้าน การทหารเช่นสหรัฐรัสเซียและจีนใช้ในการบริหารการรบสมัยใหม่ การที่ไทยสามารถพัฒนาและนำมาใช้ได้จริง ในสนามรบถือเป็นก้าวสำคัญทางเทคโนโลยีที่สร้างความประหลาดใจให้กับทั่วโลกรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าปฏิบัติการล่าสุดของกองทัพไทย บริเวณชายแดนไทย กัมพูชาเกิดขึ้นภายหลังจากมีความเคลื่อนไหวของกองกำลังเขมรในพื้นที่พิพาทซึ่งถูกจับตาอย่างใกล้ชิด โดยหน่วยข่าวกรองของไทยระบบ C4ISR ที่ถูกนำมาใช้ในครั้งนี้ทำให้กองทัพไทย สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์ทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศข้อมูลจากดาวเทียมโดรนและหน่วยลาดตระเวนถูกส่งเข้าสู่ศูนย์บัญชาการกลางทันทีทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำกว่าที่เคยภายในเวลาไม่กี่นาที หลังได้รับข้อมูลกองทัพไทย ก็สามารถสั่งการให้กองกำลังทั้ง3เหล่าทัพทำงานประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบสื่อหลายสำนักได้เปรียบเทียบความสามารถของระบบ C4ISR ที่ไทยใช้กับมาตรฐานของนาโตโดยชี้ว่าประสิทธิภาพของไทยในครั้งนี้ อยู่ในระดับที่น่าทึ่งแม้จะยังไม่เทียบเท่าระบบขั้นสูงของสหรัฐแต่ก็ถือว่าพัฒนาได้รวดเร็ว และมีการประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของไทยรายงานยังระบุว่าการใช้ C4ISR ทำให้ไทยสามารถจำลองสถานการณ์การรบได้ล่วงหน้าคาดการณ์การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และประเมินผลกระทบของแต่ละยุทธการก่อนลงมือจริง ซึ่งลดความสูญเสียได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อการปฏิบัติการเริ่มต้นขึ้นกองทัพไทย ได้ระดมกำลังทั้งจากกองทัพบกกองทัพเรือ และกองทัพอากาศภายใต้แผน ยุทธการ3เหล่าทัพ เพื่อรักษาเสถียรภาพชายแดนและป้องกันการรุกล้ำจากกัมพูชากองทัพอากาศส่งฝูงบินลาดตระเวนพร้อมเครื่องบินโจมตีเบา และโดรนติดอาวุธขึ้นสังเกตการจากระยะปลอดภัยในขณะ ที่กองทัพบกเคลื่อนกำลังยานเกราะและหน่วยรบพิเศษ เข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์กองทัพเรือเองก็มีส่วนร่วมในการป้องกันแนวชายฝั่ง และลำเลียงยุทโธปกรณ์สำคัญการทำงานประสานกันของ3เหล่าทัพนี้เกิดขึ้นได้อย่างราบรื่น เพราะการใช้ระบบ C4ISR ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกหน่วยแบบบูรณาการสำนักข่าว Defense Insight ของสิงคโปร์รายงานว่า นี่คือการแสดงศักยภาพด้านการบังคับบัญชาแบบดิจิทัลที่สมบูรณ์ที่สุดที่ประเทศไทย เคยแสดงให้เห็น พร้อมระบุว่าเทคโนโลยีที่ไทยใช้นั้นเป็นการผสมผสานระหว่างระบบพัฒนาเอง และเทคโนโลยีที่ได้รับการสนับส นุนจากพันธมิตรในเอเชียตะวันออกขณะที่สำนักข่าว Global Military Watch ของอังกฤษกล่าวว่า ประเทศไทยกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนที่มีระบบบัญชาการและข่าวกรองที่ทันสมัยที่สุด ในอีกด้านหนึ่งฝ่ายกัมพูชากลับต้องเผชิญกับความสับสน และความเสียหายจากการรบแบบไม่คาดคิด เนื่องจากกองทัพไทยสามารถเจาะจงเป้าหมาย และโจมตีจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องเคลื่อนพลจำนวนมากข้อมูลข่าวกรองที่ส่งจากโดรนและหน่วยสอดแนม ช่วยให้ไทยสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงแต่ยังคงสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างหนักต่อฝ่ายตรงข้าม กัมพูชาพยายามตอบโต้ด้วยการระดมกำลังสำรองและยานเกราะเข้าสนับสนุนแนวหน้าแต่ถูกระบบตรวจจับของไทยสกัดกั้นได้ก่อนทุกครั้งนักวิเคราะห์ทางการทหารมองว่าการใช้ระบบ C4ISR ของไทยในครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดยุทธศาสตร์ใหม่ ที่เน้นการรบด้วยข้อมูลข่าวสารมากกว่าการใช้กำลังโดยตรงซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ยุค Information Warfare อย่างแท้จริงการรบด้วยข้อมูลเช่นนี้ทำให้ไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องเปิดฉากปะทะขนาดใหญ่ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกลับไม่ สามารถคาดเดายุทธวิธีของไทยได้ล่วงหน้าสื่อบางสำนักในยุโรปถึงกับรายงานว่าไทยได้ก้าวเข้าสู่การรบยุคใหม่ก่อนหลายประเทศในภูมิภาคโดยให้เหตุผลว่าไทยได้พัฒนาระบบ C4ISR ให้เข้ากับโครงสร้างของหน่วยรบในประเทศได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยทหารภาคพื้นดินกับศูนย์บัญชาการทางอากาศหรือการสื่อสารกับเรือรบในอ่าวไทยแบบเรียลไทม์ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีและการฝึกฝนอย่างเข้มข้นภายในประเทศไทยเองแหล่งข่าวในกองทัพเปิดเผยว่าการพัฒนา C4ISR ของไทยเริ่มต้นจริงจังตั้งแต่ปี 2564 หลังจากได้รับงบประมาณสนับสนุนเพื่อยกระดับระบบบัญชาการและข่าวกรองของกองทัพโดยมีความร่วมมือจากสถาบันเทคโนโลยีทางทหารและบริษัทเอกชนภายในประเทศที่ช่วยพัฒนาซอฟต์แวร์และระบบสื่อสารเข้ารหัส ปัจจุบันระบบนี้สามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายร้อยจุดทั่วประเทศทั้งจากดาวเทียม โดรนเรือรบ และหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินข้อมูลเหล่านี้จะถูกรวบรวมและวิเคราะห์ด้วยปัญญาประดิษฐ์ก่อนส่งต่อให้ผู้บัญชาการตัดสินใจในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนอกจากผลทางทหารแล้วนักวิชาการด้านความมั่นคงยังมองว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลเชิงจิตวิทยา อย่างมากต่อประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากไทยได้แสดงให้เห็นว่ามีขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงโดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจ การพัฒนาเทคโนโลยีนี้ยังสะท้อนถึงนโยบายด้านความมั่นคงของไทย ที่มุ่งสู่ความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์สื่อต่างประเทศหลายแห่ง จึงตั้งคำถามว่าการใช้ระบบ C4ISR ในครั้งนี้อาจเป็นเพียงการแสดงศักยภาพหรือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในภูมิภาคอาเซียนนักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและมาเลเซียอาจเร่งพัฒนาระบบลักษณะเดียวกันเพ ตอบโต้ในอนาคตขณะที่บางฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้มข้นยิ่งขึ้นในตอนท้ายรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าแม้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะกลับเข้าสู่ความสงบแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตานานาชาติอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่ถูกมองว่าเน้นยุทโธปกรณ์เก่าและระบบสั่งการแบบดั้งเดิมกลับกลายเป็นกองทัพที่สามารถปรับตัวสู่สงครามยุคดิจิทัลได้อย่างรวดเร็วความสำเร็จในการใช้ระบบ C4ISR จึงไม่เพียงสร้างความตกตะลึงให้ก่อ ฮับสื่อนอกเท่านั้นแต่ยังตอกย้ำว่าประเทศไทยได้ก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการรบด้วยเทคโนโลยีอย่างแท้จริงและอาจเป็นต้นแบบให้กับกองทัพในภูมิภาคอาเซียนในอนาคต